สวัสดีค่ะ KK Kanchana เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้อากาศร้อนจังเลยค่ะ เค เค ก็นะคะ ซื้อของเย็นๆนะคะมาดับกระหายนะคะเพื่อนๆมากินด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เพราะว่า อากาศร้อนจัดนะคะที่ภูเก็ตตอนนี้ก็ประมาณสามสิบสามองศา ตอนนี้เค เคก็ กินรสช็อกโกแลตนะคะเพื่อน ไอศครีมวอลส์นะคะ three in one ก็จะมี รสชาตินะคะ ช็อกโกแลตมะนาว มะนาวคือสีเขียวนะคะเพื่อนช็อกโกแลตมะนาวแล้วก็วานิลานะคะ เราก็ทำการกินช็อกโกแลตไปก่อน มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อืมอร่อยมาก วันนี้จะใช้เวลา ยี่สิบนาทีพอ เพื่อนๆช่วงนี้เคเคไม่อยากทำอาหารรสจัดนะคะเพราะว่าภูเก็ต ภูเก็ตอากาศร้อนมาก อากาศร้อนไม่อยาก จะทำให้ความร้อนนะคะเข้าสู่ร่างกายเยอะ ลองกินช็อกโกแลตแล้วก็ รสมะนาว รสมะนาวเชอร์เบตไอศครีมนะคะจะอร่อยมาก เย็นปากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ลองชิมวานิลา วานิลาจะหวานสุดเลยค่ะเพื่อนๆ วานิลานะคะจะหวานสุด แซ่บมาก เพื่อนๆอร่อยมากเลยค่ะเขาไม่พูดคำว่าแซ่บเดี๋ยวโดนตัดคะแนน เพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ เก็บไว้กินได้สองวัน เพราะว่าไม่มีแก้วนะคะไม่มีแก้วใส่ ตอนนี้ก็อากาศร้อนนะคะไม่ถึงขั้นละลายไว สามรสชาตินะคะเพื่อนๆเจ็ดสิบเก้าบาท ราคาเจ็ดสิบเก้าบาท ถ้าเราซื้อนะคะกล่องเล็กนะคะราคา สี่สิบห้าบาทเคเคเลยตัดสินใจซื้อกล่องใหญ่ เพราะว่ากล่องใหญ่ถูกกว่า มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆกินไอศครีมนะคะไอศครีมนะคะไอติม ภาษาไทยไอติมนะคะภาษาฝรั่งไอศครีม รสมะนาวสีเขียว เออมันเย็นมากๆเลยนะคะเพื่อนไม่สามารถที่จะกินนะคะคำใหญ่ๆได้ อืม เย็นมากค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้กินทุกวันนะคะ เดือนเมษายนนะคะเป็นเดือนที่ร้อนจัดในประเทศไทยแล้วก็ เป็นช่วงนะคะวันเกิดของเคเคด้วยนะคะวันที่สิบสามเมษายน ที่ผ่านมา ก็เลย อยากให้รางวัลนะคะกับตัวเอง กิน กินอาหารที่เย็นๆบ้างนะคะเพื่อนๆ ออกมาจาก freezer นะคะ มาค่ะเพื่อนๆกินด้วยกันนะคะ ด้านซ้ายมือจะละลายไว อากาศภายนอกนะคะวันนี้ร้อนจัด มีช่องน้องใหม่บางคนนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปเยี่ยมเขานะคะเขาก็ไม่ทราบหรอกว่าเราเป็นใคร เขาก็ไม่ทราบแม้กระทั่งว่า เรามีคนติดตามเท่าไหร่ เอ่อเวลาเพื่อนมาเยี่ยมเราเราต้องไปเยี่ยมเพื่อน จะได้กระชับสัมพันธไมตรีด้วยกัน เราจะได้รู้ว่า เพื่อนเรานะคะเป็นใครมาจากไหน คนติดตามเท่าไหร่แล้วนะคะ ช่องนะคะรุ่นใหม่ๆก็ ระดับร้อยกว่าสองร้อยนี้เยอะมากนะคะตอนนี้ แต่เคเคเป็นห่วงว่าไม่ทราบว่าจะต่อสู้กันนะคะได้เหมือนอย่าง รุ่นของเคเคหรือเปล่า เพราะรุ่นของเคเคนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ขยันแล้วก็ประสบความสำเร็จกันไวมาก เพราะว่า เราไปไหนเราก็ไปด้วยกันใช่ไหมเราก็จับมือจับไม้กันมันก็สนุก เคเคเป็นคนที่ไม่ค่อยอ้วนค่ะเพื่อนๆแล้วก็เป็นคนที่ กินอาหารดูแลสุขภาพ เป็นคนที่บาง ส่วนทรงองเอวนะคะเป็นคนที่บาง เพราะฉะนั้น เวลาเคเคทานข้าวหรือทานอะไรเนี่ยนะคะจะไม่อ้วน นะเพื่อนๆจะไม่อ้วนเพราะว่าคนทำงานตลอดเวลา หวานมาก ช่วงหลังๆนะคะเคเคไม่ค่อยได้ทานของหวาน ทานแต่ของแซ่บๆช่วงนี้รู้สึกว่า อากาศร้อนจัดค่ะเพื่อน ก็เลยต้องหาของเย็นๆนะคะมา มากินทำให้ร่างกายของเรานะคะไม่มีความร้อน จะทำให้สมองของเรานะคะสั่งงานได้ดี ช็อกโกแลตก็อร่อย three in one ค่ะเพื่อนๆราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะอย่าลืมไปซื้อกินกันนะคะ ไอศครีมวอลส์ เซบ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 เราต้องกินแข่งกับเวลา เคยชอบเหลียดนะคะเพื่อนเหลียดกินนะคะไม่ได้ตักเป็นคำ อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวถ้ากินไม่หมดนะคะเดี๋ยวจะนำไปฝาก ไว้ในตู้แช่ รสช็อกโกแลตอร่อยมากค่ะ ช็อกโกแลตอร่อยราคาเจ็ดสิบเก้าบาทไม่แพงนะคะเพื่อน ถ้าเรามีลูกสามคน เราก็แบ่งให้คนละก้อน เด็กๆบางคนอาจจะไม่ชอบสีเขียว เป็นเขาเรียกว่า ไอเดียดีมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ด้านขวาก็จะเป็นช็อกโกแลตก็หวานอยู่แล้วด้านซ้ายเป็นวานิลาก็หวานมาก เขาก็เลยตัดนะคะเป็นสีเป็นรสชาติมะนาว มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆอร่อยอร่อย อืม หน้าร้อนช่วงนี้ข้าวเหนียวมะม่วงไม่อยากทานข้าวเหนียว หลังจากที่ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดเป็น เขาเรียกว่า เค้กวันเกิดให้กับตัวเอง ทำ ใช้ข้าวเหนียวนะคะมาลองแล้วก็มะม่วง ทำเอง กินเอง ก็เลยตอนนี้ก็อยากจะกินไอศครีม มาเลยค่ะไอศครีมอร่อยอร่อย หวานหวาน ความเย็นนะถ้าหากว่า คนอ้วนๆนะคะถ้าเห็นเคเคนั่งกินไอติมแบบนี้นะคะคงจะอิจฉา เพราะว่าเคเคกินแล้วไม่อ้วน มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ อืม ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทไม่แพง ไม่อยากให้อากาศร้อนมาก ไอติมในประเทศเรานะคะราคาถูกมากๆเลย เดี๋ยวคืนนี้ก็ ไม่ต้องทำอะไร อร่อยมาก มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่คือรสชาติวานิลา เย็นท้องนะคะเย็น เดี๋ยวจะใส่ไว้ในตู้เย็นแล้วค่อย ค่อยนำไปแช่ในช่องฟรีซ ตอนนี้เริ่มจะปวดหัวแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะต้องกินประมาณยี่สิบนาที มันจะเยอะไปหรือเปล่า สีเขียวยังไม่พร่อง อากาศร้อนทำไมร้อนจัง นี่โชคดีแล้วนะคะที่เคเคผ่านกฎเกณฑ์ ได้รับพินเรียบร้อยแล้วนะคะจากบริษัท YouTube แล้วก็ ตอนนี้กำลังหยอดกระปุก เราก็ ถ้าเราผ่านกฎเกณฑ์ทุกอย่างหมดแล้วเราสามารถที่จะ พักผ่อนนะคะหยุดพักผ่อนก่อนแล้วก็ พอเราหายเหนื่อยแล้วค่อยไปต่อ เราต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ อืม เปรี้ยวมากเลยค่ะ สงสัยเคเคน่าจะต้องขออนุญาตจบคลิป ก่อนที่จะถึงยี่สิบนาทีเพื่อนๆเพราะว่า เย็นมาก เก็บไว้กินพรุ่งนี้ต่อ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ้ะ เพราะกินหมดนี้น่าจะ ไม่ไหว เพื่อนๆคะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะเคต้อง เคเคอิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆต้องเก็บไว้กินพรุ่งนี้ต่อ คลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ